นั่งจมเล สององน้องเออจมเลว่าสององละน้อง จมเลสององว่าปันนาปยากาเน จมตะเลสององ
สักทีก็ลาแล้วลูกจะทำนวมา
และจะทำว่า
ก็มาเนมานัง
มาแล้วมานะ
พนาแล้วทำพัน
นั่นแหละตำปัน
พันเลพันนา
เอิงเอยปันนา
เราจะพันไปข้าง
และจะปันไปข้าง
นี่จะพันไปข้าง
ข้างนี่ก็ไม่รู้
ข้างนู้นอาเน
ข้างนู้นนาเนี่ย
ปลานู้นอาเน
อาเนอาเน
นี่มานังชมเล
จะมานั่งจมเล
ชมนี่ชมเล
จะมาเลเลเล
ซองเนซององ
ต้องนั้นต้องออกต้องออก
ซององ ซององ ซององซองซององมานั่งพันนาเนนั่งจมทะเลซององ
เอิงเอยปันนาพยาเน นั่งจมเล สององน้องเออจมเลวัดสององละน้อง จมเลสององว่าปันนาปยากาเนจมทะเลสองอ
สักทีก็ลาวนั่นจะทำวัดรอก
ง ตำวัดโรค
ทำมาเน่ทำตรอกนี้ตรอกวาง
ตำมัดโรคโรค เนยวัดโรคว่า
ตรอกนี้ตรอกวาง
โรคนั้นก็ว่า
ภูเขามันคว้าง
เนยว่าเขากว้าง
เข้าเน
ตรงนั้นเขากว้าง
อยู่ที่ปากจอง
ปากจองปากจอง
จองเป็นตรอกเป็นวางภูเขาคว้าง
ปากจอง เออเป็นโรคว่าเป็นว่า ว่าเขากว้างอยู่ปากจองน้องเอ้ยเขากว้างอยู่ปากจองละน้อง เขากว้างอยู่ปากจองว่าเป็นตรอกแล้วว่าเป็นว่าออกเขากว้างอยู่ปากจอง
สักทีก็ลาวนั้นจะทำเข้าเงิน
แล้วว่าทำเข้าเงิน
เข้าเนเข้าทอง
เข้านั้นเข้าทอง
เข้าเนเข้าทอง
ว่าเข้าทอง
ช้างหกมันงอน
งอกในงอกหอน
งกนั่นงกมน
งอกแล้วแต่มันงอก
ข้ามากัน
อาคังอาคังอาคัง
ว่าเข้าเงินกับเข้าทองช้างหกงอนห้า
เข้าเงินเข้าทองแจงโอกอนกากันน้องเอ้ยโอกอนกากันแล้วน้องโอกอนกากันว่าเข้าเงินเข้าทองจางโอกอนกากัน
โอเวเจ้าเอ๋ยมันเวลาพระสุริยามันกลายเที่ยงตอนนี้เบียงแสงสี
สุริยากลายเตียงเบียงแสงสีและสุริยากลายจะเตียงเบียงแสงสีกลายเตียงเบียงแสงสี
ขอบคุณไปที่ น้ำค้างไม่พรมแต่ลมมันพัดแล้วว่าเย็นตานักเต็งสีออกจากกูนี่จงเสียงสำเนียงลม
นักกา นี่ต้องเพียงและสำเนียงลงและสักกูนี่ต้องเสียงสำเนียงลงว่าต้องเพียงสำเนียงลง
พระอาทิตย์มันจ้องแจง ซองนั้นซองแสง นั่นแหละข้างในพรง
อะไรข้างในโปร
และฉันมุ่งตรงนั้นลงมาแต่ยังวัน
ว่ามุงตรงลงมาแล้วจะยังวันว่ามุงตรงลงมาเอ็งเอ้ยจะยังวัน